ลือหนัก ซิโก้คว้าแข้งท็อปทีมชาติไทยชุดใหญ่ จับตาซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทย แม่ทัพใหญ่แห่ง Hoang Anh Gia Lai มีกระแสมาแรงอย่างมาก ว่าเกียรติศักดิ์ เสนาเมือง เตรียมคว้าตัวทริสตองโด แบ็คขวาตัวท็อปทีมชาติไทยเสริมแกร่ง โดยปีแรกเกือบจะคว้าแชมป์มาแล้ว แต่เจอสถานการณ์โควิด ต้องยกเลิกไปซะก่อน ทั้งๆที่สโมสร Hoang Anh Gia Lai นำจ่าฝูง และฤดูกาลที่ผ่านมาก็พลาดแชมป์อีก ล่าสุดมีกระแสข่าวมาว่า ซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง เตรียมเสริมแกร่งยกระดับทีม โดยการคว้าตัวทริสตองโด และคว้าจอมบุกทีมชาติไทยเข้าสู่ทีมลุยฤดูกาล 2023 สำหรับทริสตองโด แบ็คลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสวัย 29 ปี เพิ่งจะหมดสัญญากับต้นสังกัดทูแบงค็อกยูไนเต็ด โดยเขาผ่านการค้าแข้งในลีกฝรั่งเศส ก่อนจะย้ายสู่ไทยลีกครั้งแรก ร่วมทีม BEC เทโรศาสนะ และไปแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับทีมชาติไทย ชุด U23 ยุคเกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ก่อนจะกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในยุคโค้ชซิโก้ร่วมกันคว้าความสำเร็จให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยสำหรับดีลนี้ต้องจับตาดูให้ดีว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่